ที่ อัยการสูงสุดด้วยแล้ว เขา
เอาเลยเชิญนี่เลย ได้เวลา
พี่ฮะเข้าไป ข้างใน
เท่าไหร่สัมภาษณ์ตรงนี้ สัมภาษณ์ตรงนี้ก่อน เชิญสัมภาษณ์ตรงนี้
แล้วต้องไปอ่านข้างในเงี้ยเหรอพี่
ข้างในเดี๋ยวพบพนักงานสอบสวน ที่คุณจะไปยื่นหนังสืออ่ะ
แต่เขารับนี้ใช่ไหมฮะ
เราสัมภาษณ์ตรงนี้
อ๋อผมอ่านแถลงตรงนี้ได้นะ
ได้
อันนี้บังไหม
อันนี้ดังบังไหมพี่
เดี๋ยวจะยืนหน้านี้
ใครละใครกองสามใคร
เอากล้องนี้เป็นกล้องกลาง
ตรงนี้
พี่เนต
เดี๋ยวจะไม่แล้วพอเราตอนนี้เราแค่สัมภาษณ์ก่อนใช่ไหมฮะยังไม่เดี๋ยวพอถ้ามารับเราถึงจะต้องอ่านแถลง
แล้วก็ เข้าไปข้างในก่อนแล้วเขาออกมาสัมภาษณ์ เพราะว่าผมจะไลฟ์สด ก็ไลฟ์สดสัมภาษณ์ก่อนเลย แล้วขั้นตอนไปยื่นพนักงานสอบสวนอ่ะเขาจะไม่ให้เราถ่าย
ไม่แล้วอย่างนี้เราอ่าน
ให้เราเข้าไปข้างในได้
ได้ครับ
แต่เขาจะไม่ให้ถ่ายรูปถ่ายอะไรนะ ข้างใน
ให้ไลฟ์
มันต้องมาทำที่นี่
ไปถ่ายได้ตรงแค่เคาน์เตอร์เขาจะแบบสัมภาษณ์ต้องสัมภาษณ์ตรงนี้
พร้อมไหม
สรุปเราอ่านแถลงการตรงนี้นะฮะได้
จับเลยพี่ขายเลย ผมจะไลฟ์เลยนะ
นะครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับ ทางพรรคไทยภักดีนะฮะวันนี้พวกเรานะฮะก็ได้มาที่ปอทนะครับนะวันนี้มาปอทนะครับเพื่อมาให้นะครับ นะ ผู้บังคับการกอง ปราบปรามนะฮะกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับหรือบก.ปทเนี่ยฮะ เร่งดำเนินคดีให้นะครับเดี๋ยวผมจะมีการอ่านแถลงการนะครับวันนี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยกัน รับฟังแล้วก็ ช่วยเป็นพลังกำลังใจให้พวกเราไทยภักดีด้วยนะครับนะ นะครับ เรื่องนะครับขอให้นำตัวนายทักษิณชินวัตรส่งอัยการสูงสุด ตามหมายจับเลขที่ 114/59 นะครับเรียนผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับก็คือบก.ปอท.นะครับตามที่ตำรวจปอท.ได้มีหมายจับนายทักษิณชินวัตรในคดีหมิ่นประมาทดูหมิ่นและแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันมีความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรเลขที่ 114/59 หมายจับ มีอายุความ 15 ปีนะครับ วันตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม 2558 ถึง 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2573 นะครับบัดนี้นะครับนายทักษิณชินวัตรได้เดินทางกลับมาประเทศไทยปรากฏตัวเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนแล้วนะครับ และเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีใหญ่คดีสำคัญเกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของชาติและเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนจึงขอให้ท่านเร่งรัดพิจารณาดำเนินการนำตัวนายทักษิณชินวัตรส่งมอบให้อัยการสูงสุดดำเนินการฟ้องคดีโดยเร็วที่สุดจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการดังกล่าวครับขอแสดงความนับถือดร.อิสราพร นรินทร์หัวหน้าพรรคไทยภักดีนะครับนะวันนี้นะครับพวกเราทางพรรคไทยภักดีนะครับก็ได้มาเป็นตัวแทนของหัวหน้าพรรคนะครับในการที่เข้ามาพบกับทางผู้การปอท.เรียกว่าบก.ปอท.นะครับ ในเรื่องที่ ของนายทักษิณชินวัตรนะครับที่ได้